สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาเพื่อนๆ FC นะคะ มาอยู่ที่ชุมชนโบราณบ้านพระปื๊ดนะคะ ชุมชนโบราณบ้านพระปื๊ดอยู่ที่ตำบล บ้านแร่อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เป็นชุมชนโบราณ เมืองหน้าด่าน เมืองที่ 4 ของ เมืองศรีพระไทยสมันหรือเมืองสุรินทร์นั่นเองนะคะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ ไปเลยค่ะ เราจะพาเพื่อนๆ FC เข้าไปในหมู่บ้านโบราณ ชุมชนโบราณบ้านพระปื๊ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายเข้าหมู่บ้านนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้วันที่ 24 มกราคม 2567 นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่าน เข้าไปในชุมชนโบราณบ้านพระปื๊ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปนะคะเพื่อนๆ FC ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราจะเข้าไปวัดปราสาทแก้วนะคะ ที่เมืองโบราณ ไปเลยค่ะ นี่ก็ทางเข้าไปนะคะ เรา กำลังจะเข้าไปในบ้านพระปื๊ดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูคลองด้านหน้าก่อนนะคะเพื่อนๆสี่ก่อนที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ บ้านพระปื๊ดชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนะคะ อีก 300 เมตรนะคะเพื่อนๆสี่ อันนี้ก็จะเป็น คูเมืองโบราณนะคะ ก็เป็นคลิปตามรอยเมืองโบราณของแอดมินนะคะ ที่ทำไว้นะคะ เป็น เมืองหน้าด่านศรีพระไทยสมันเมืองที่ 4 นะคะเพื่อน บ้านพระปื๊ดจะยังสมบูรณ์มากเลยนะคะ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หมู่บ้านพระปื๊ดเป็นบ้านที่มีคน อยู่อาศัยมา 2,500 ถึง 1,500 ปีนะคะ ก่อน ประวัติศาสตร์นะคะเพื่อนซี หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ยังเหลืออยู่ ถึง 7 รุ่นด้วยกันนะคะ ตามที่เราค้นคว้าดูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดเข้าไปในคลิปอีกทีนะคะ นี่เราจะเก็บให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะคะ ฝั่งนี้สวยงามมากเลยนะคะ เป็นวิวก็จะเป็นคลองนะคะ นี่ อ้อมไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ มีหลักฐานประวัติศาสตร์ยาวนานเลยนะคะ FC รุ่นสู่รุ่นเลยนะคะจนมาถึงรุ่น เมืองศรีพระไทยสมันนะคะ หรือเสียงปุ่มนั่นเองนะคะ ประวัติศาสตร์ก็จะบอกไว้ว่า เชียงปุ่มนะคะก็จะเป็นพ่อของเชียงปื๊ดนะคะเพื่อนๆ ตามประวัติศาสตร์ ที่เราขานกันมานะคะ เป็นหมู่บ้านที่ยังสมบูรณ์มากที่สุดเลยนะคะ ตามที่เราดูมานะคะ สวยงามไหมคะ เราจะทำเป็นหลาย EP ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้ามาเราจอดมอไซค์ไว้ฝั่งนู้น วันนี้ไม่มีไกด์นะ ไม่มีไกด์ขับรถก็มาคนเดียวก็ต้องเก็บภาพคนเดียวนะคะเพื่อน FC อาจจะได้ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าว่ากันแล้วกัน <laughs> อาจจะได้ไม่ชมทั่วนะคะ FC เราให้ดูก่อนเข้าหมู่บ้านนะคะ จะเป็นลักษณะคูคลองเขาก็จะเป็นแบบนี้ชัยภูมิหมู่บ้าน ลักษณะหมู่บ้านคดเคี้ยวเลี้ยวรถเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เรามาเข้าไปหมู่บ้าน ในประวัติศาสตร์หมู่บ้านโบราณกันนะคะ สวยงามมากเลย FC โอ้โห เป็นบุญตานะเนี่ย ถ้าเราไม่เกี่ยวทำเกี่ยวกับโบราณมัน โบราณคดีเราจะไม่รู้เลยนะคะเพื่อนๆว่ามันสวยงามขนาดไหนนะคะ ประวัติศาสตร์สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามจริงๆ
สวย
สวัสดีค่ะ หนูมาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะพอดีเข้ามาบ้านโบราณนะคะ ลุงคะ
โอ้ย
อยากสอบถามนิดนึง
สอบถามว่า
ไอ้ที่คลองที่เราเห็นนี่คือเกิดมาลุงก็เห็นเลยใช่ไหม
ครับ ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่เกิดมาอายุ40-50 กว่าปีก็ยังเห็นอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมสภาพอย่างนี้แหละ
ยังเห็นอยู่อย่างนี้รุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย
อย่างนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
การบูรณะจะเพิ่มเติมก็ไม่มี ไม่อยู่อย่างนี้ตลอด
ไม่มีใช่ไหมคะเคยมีนักท่องเที่ยวอะไรมาถึงไหมคะ
แต่ก่อนมีอยู่แต่ช่วงนี้หลังๆระยะหลังหายเพราะมันนั่นนะบริบทไม่ได้
หายใช่ไหมคะเพราะว่า เราอยู่ไกลด้วยแล้วก็ห่างจากตัวเมืองด้วย
ครับอยู่ไกล อยู่ไกลยอด
แล้วก็การประชาสัมพันธ์ยังน้อยที่จะ
ใช่
อำเภอคืออำเภอขวาวเพิ่งแยกจากอำเภอเมืองเนาะแต่ก่อนเป็นกิ่งอำเภอนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับกิ่งอำเภอ
ถ้าเราก็อยากได้งบประมาณมานะคะ
ใช่ใช่
คุณอยากได้อะไรมั่งคะเป็นสื่อสารเลยของคุณ
คือหนึ่งอันที่จริงเนาะชุมชนนี้เป็นชุมชนโบราณอยู่แล้วเนาะอยากได้บูรณาการสักนิดหนึ่งนะว่าอย่างไรถ้ามันสวยสะอาดได้ดีงามที่จะได้มี สิ่งที่ กำแพงมีรอบรอบด้านไง
ค่ะ
อยากได้คูไอ้พวก
พัฒนาเป็น
คูเมืองแล้วจะได้แหล่งน้ำที่ดีๆสวยๆได้ทำความสะอาดมากกว่านี้
อะไรก็ว่าไป
ก็อยากแล้วก็ถ้ามันสวยงามจัดได้เป็นนี้ปุ๊บก็จะเป็นแลนด์มาร์ค
ตอนนี้มันช่วง เป็นแหล่งท่องเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้อะไรก็ได้นะ
เป็นแลนด์มาร์ค ให้ท่องเที่ยวในอำเภอขวาวศรีนรินทร์ไม่เฉพาะเครื่องเงินใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เราอยากได้ส่วนนี้
นั่นแหละ
เคยมีการ ประชาคมอะไรกันบ้างไหมคะในหมู่บ้านเรา
การประชาคม มีอยู่ตลอดแต่เพียงว่าได้แต่ประชาคมแต่งบประมาณมันไม่มีให้อ่ะไม่มีใคร
มันไม่มีให้ใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่มีมาให้
ยังไม่มีด้านโบราณคดีมา
ใช่ใช่
มีกรมศิลป์เข้ามาจดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อยู่มีกรมศิลป์เข้ามาตลอด
กรมศิลป์เข้ามาตลอด
เข้ามาเข้ามาตลอด
หรือว่าเป็นหมู่บ้านของกรมศิลป์คือเราขุดลอกไม่ได้นะ
กรมศิลป์กรมธนารักษ์ควบคู่กันไป
ค่ะไม่เขาบอกว่านะคะอันนี้เรื่องหนึ่งนะนางจะบอกนะถ้าเข้ากรมศิลป์ปุ๊บเราจะทำต่อเติมหรืออะไรไม่ได้
ใช่นั่นน่ะ
นี่แหละมันอยู่ที่มากมันขัด
มันติดขัดตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้
เข้าไปแล้วมั้ง
ที่กรมศิลป์
นั่นแหละ
ฮะ
เลยแม่น
กรมศิลป์มันเข้ามาดูแลตลอด
กรมศิลป์พอดีก็เลยเราบูรณะต่อเติมเพิ่มเติมอะไรไม่ได้
นี่
ตามหลักของกรมศิล
ใช่
ปากรนะคะ แต่เราก็อยากจะปรับปรุงในส่วนที่อันนี้เรารู้แล้วว่าแตะต้องไม่ได้แล้ว
ใช่
เราก็อยากได้ส่วนอื่นมาทดแทนคือให้จัดเป็นแลนด์มาร์คเป็นภูมิทัศน์ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเนาะ
ใช่
พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเป็นกระบอกเสียงอ่ะ
ของมีอะไรขายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
กับพวกสินค้าโอท็อปอะไร
เป็นกระบอกเสียงคือเราเป็นกระบอกเสียงคือส่วนหนึ่งของ YouTube ซึ่งว่าจะเป็นช่องเล็กๆแต่ของพวกเราก่อนที่จะ โตและเติบโตนะคะมันต้องมีลูกเล็กคือช่วยกันผลักดันนะคะอันนี้เราก็อยากให้ชุมชนช่วยกันผลักดันด้วยรณรงค์จุดนี้ด้วยพี่ก็จะช่วยพยายามผลักดัน
ใช่
บ้านโบราณเมืองโบราณของในสุรินทร์นี้ออกไปกว้างๆนะคะเผื่อที่จะได้ว่ามีนโยบายมีแนวทางผลักดันอะไรเข้ามาบ้างนะคะ
ใช่ ใช่อย่างน้อยก็ฝากด้วยนะถ้ามีโอกาสมีอะไรก็ออกสื่อออกอะไรก็ช่วยว่าหมู่บ้านนี้ก็อาจจะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวก็ได้ถ้ามันมีบูรณาการจริงๆมันจะโอเคแล้วเนื้อที่มันเป็นพันไร่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ เราขาดที่บูรณาการมีเนื้อที่อยู่พันไร่ใช่ไหมคะ
เป็นพันกว่าไร่นะ
ใช่
อืม
พี่ดูว่าเข้ามาดูเหมือนจะสมบูรณ์กว่าที่อื่นเพราะว่ายังไม่ได้ถูกทำลายลงไปอะไรมากนัก
ครับ
เพราะว่ายังเป็นคลองก็จะเหลือล้อมรอบเป็นคลองใหญ่เลย
ทำลายไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ไม่มีใครทำได้
ทำลายไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ อันที่พวกคุณอยู่ก็จะเป็นของกรมศิลป์นี่แหละมันเป็นยากนี่แหละ
กรมศิลป์นะครับ ใช่
ถ้าจะเป็นแบบนี้
ไอ้เรา
เราอยากบูรณาการ
อยากจะบูรณาการทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไร
นั่นน่ะ
พี่ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะ
มาร์คหรือ
ใช่
คุณทำงานอะไรคะ
ผมไม่ได้ทำงานเป็นเกษตรกร
เป็นเกษตรกรนะคะ
ครับผม
ก็อยากให้พวกคุณ กลุ่มสัก มีประชากรเท่าไหร่ก็ลงชื่อกันนะคะ เวลาประชาคมหมู่บ้าน อันนี้จะเป็นการดีที่สุด และมีการประชาคมหมู่บ้าน ประชาคมตำบล เราก็เสนอไปที่ประชาคม เขาจะจัดประชาคมทุกๆหน่วยงานนะคะ เสนอเลยนะคะ เสนอว่าเราอยากได้บูรณาการเรื่องนี้ข้อที่หนึ่งเลย ในบรรจุในวาระประชุมทุกๆที่ประชุมนะคะ อันนี้พี่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับนี่แต่ว่าเราก็มี น้องชายเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่บ้าน แล้วก็ ญาติเราทำงานส่วนนี้ เราต้องมีการคือ รวมรายชื่อกันทุกคน คุณต้องเสนอทุกรอบนะคะ ถ้าเราอยากได้บูรณาการสิ่งนี้ เสนอในที่ประชุมทุกรอบ ทุกวาระที่เขา ประชุมกันนะคะ อันนี้ จะขอนะคะจะให้พวกคุณได้รู้ คือเสนอไว้เลยนะคะ ก็
ต้องทำประชาคมทุก
ใช่ก็ลงในวาระประชาคม ปลายปีทุกครั้งทุกครั้งละเลยว่าคุณอยากได้อะไร แล้วอันนี้พี่ก็เข้ามาใช่ไหม ของพวกคุณเคยประชุมไหมว่าเราอยากได้บูรณาการคลองหรืออะไรไหมเคยมีไหมในหมู่บ้าน
มัน ทั้งที่ผู้ใหญ่เก่าแกก็นั่นแหละเคยเสนอไปก็ยังไม่มีอะไร
ไม่คุณผู้ใหญ่เสนอไม่ได้ อันนี้มันต้องขึ้นอยู่ว่า
ชาวคมก็ประชาคม
คุณประชาคมหมู่บ้าน แล้วก็ประชาคมอีกทีรีรอบเสนอในตำบล
ชาวคม โอ้ไม่รู้ว่ากี่รอบแล้ว
ไม่ค่ะไม่มันเรายังทำไม่ถูกต้องไง ประชาคมที่นี่ด้วย แล้วก็ต้องไปที่ส่งที่อำเภอ คุณทำได้ต่อเนื่องไหมคือหน่วยงานที่จะได้มาบูรณาการในส่วนนี้ ค่ะอันนี้นะพี่เสนอแนะนะ อันนี้แล้วเราจะได้ หลายอย่างเข้ามาเลย นะคะ อันนี้พยายามคือไม่ได้ในส่วนนี้เราก็จะได้ เราต้องได้แหละ
ก็ไม่รู้ว่ามันไปติดขัดตรงไหนบางทีก็ต้อง
ค่ะ ก็ถามเลยว่าท่านนายอำเภอครับปิดขัดตรงไหนไม่ทราบ คือโครงการที่บูรณาการไป ถามในส่วนนี้เลย อันนี้พี่แนะนำนะ
เสนอตั้งอดีตผู้ใหญ่เก่าก็เสนอมาไม่รู้ว่าทำประชาคมมามันหลายสิ่งหลายอย่างหลายรอบแล้วแต่มันไม่ได้สักครั้งหนึ่ง
แนะนำเอาเก็บไป ค่ะนะคะ แล้วว่าสรุปแล้วการที่ ประชาคมนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกนะ เขาจะรวมว่าชุมชนเราเข้มแข็งพอหรือเปล่า เข้มแข็งพอที่จะทำในส่วนนั้นได้หรือเปล่า นะคะ เห็นไหมคะ บ้านท่าสว่าง เขาก็ได้โครงการเขามีโครงการผ้าไหม อันนี้เรามีแหล่งท่องเที่ยว เราต้องประชาคมเสนอเข้ากับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแร่ อันนี้นะคะ
เรื่องนี้
ต้องหมู่บ้านตรงกันนะคะ อันนี้พี่แนะนำนะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ พี่ก็จะพยายามนะคะ จะพยายาม ผลักดันส่วนนี้ออกไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็คือความเห็นของประชากรนะคะ
จ้า อยากได้อยากบูรณาการมาใหม่
ของอยากได้ ค่ะครับ
มัน นี่คลองฝั่งนอกมันก็ตื้นเขินหมดแล้วนี่
อ๋อค่ะ
โอ้ข้างในนี่ก็พอโอเคดูได้อยู่แต่ข้างนอกเนี่ย
จ้า จ้าจ้าโอเคนะคะ
มันอยากได้จ้า
งั้นพี่ไปนะ เดี๋ยวพี่จะไปทำข้างในต่อ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
มันชมทิวทัศน์ได้สวย
สรุป พื้นที่ของหมู่บ้านพระปื๊ดก็เป็นที่ของหน่วยงานของกรมศิลปากรนะคะ ไม่สามารถที่จะขยับขยายและต่อเติมอะไรได้นะคะ ก็รอดูชาวบ้านนะคะ ว่าจะขอกันจะทำกันยังไงนะคะ เราก็ขอเป็นกระบอกเสียงนะคะ ส่งถึงกรมศิลปากรนะคะ ก็อยากได้หน่วยงานมาบูรณาการในส่วนนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC เราก็เข้ามาถึงวัดปราสาทแก้วแล้วนะคะ วัดปราสาทแก้วบ้านพระปื๊ดนะคะ ตำบลบ้านแร่ อำเภอเขวาสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ แหล่งโบราณคดี ก่อนพุทธศตวรรษนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน เดี๋ยวไปอ่านประวัติก่อนนะคะ สวยงามไหมคะ นี่ ตรงหน้านี่ก็เป็นนะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยว FC มาชมต่อ EP ที่ 2 นะคะ เราจะจบ EP นี้ไว้ก่อน แล้วเรามาถึงหน้าวัด เราก็จะจบเป็น EP เรามาต่อเป็น EP ที่ 2 การชมโบราณสถานบ้านพระปื๊ดนะคะ ตำบลบ้านแร่ อำเภอเขวาสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ รับชมช่องของเรากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันต่อ EP ที่ 2 นะคะ ชมตามรอยบ้านโบราณ บ้านพระปื๊ด EP ที่ 2 นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ